ฝึกอ่านสะกดคำชุดที่ 7
แค่นั้นแหละ
ขวนขวาย
แค่นั้นแหละ
ตรอมตรม
แค่นั้นแหละ
เว็บไซต์
แค่นั้นแหละ
เกียรติยศ
แค่นั้นแหละ
อุปสรรค
แค่นั้นแหละ
จักรพรรดิ
แค่นั้นแหละ
รามเกียรติ์
แค่นั้นแหละ
ทฤษฎี
แค่นั้นแหละ
อุณหภูมิ
แค่นั้นแหละ
ลิปสติก
แค่นั้นแหละ
จุลทรรศน์
แค่นั้นแหละ
สรรพสามิต
แค่นั้นแหละ
อัธยาศัย
แค่นั้นแหละ
พุทธมามกะ
แค่นั้นแหละ
เสด็จประพาส
แค่นั้นแหละ
พญาสัตบรรณ
แค่นั้นแหละ
พระราชดำริ
แค่นั้นแหละ
อุตสาหกรรม
แค่นั้นแหละ
สหประชาชาติ
แค่นั้นแหละ
น้ำมันไบโอดีเซล